มาค่ะ เติมความหวานกันอีกแล้ว ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดมานะคะ ก็เลยไปซื้อ ไอติมกะทิเจ้าเก่าของสัตหีบนะคะ ขาย อยู่ที่ตลาดสัตหีบมานานหลายปีนะคะ หลายสิบสิบปีนะคะ หลายมากๆ วันนี้เราจะใส่ ไอติมกะทิใส่ไข่แล้วก็เผือก2อย่างนะคะ ดีต่อใจมากค่ะเพื่อนๆ อร่อยเหมือนเดิม เขาจะใช้ไข่แดงนะคะ ลงไปใน ถังไอติมที่กำลังความเย็นจัดเนาะ ความเย็นก็จะทำปฏิกิริยากับไข่ แล้วก็จะกลายเป็นอย่างนี้ มาอยู่ในเนื้อไอติมแบบนี้ แล้วก็ตักขึ้นมานะคะ เผือกค่ะ เน้นๆ ไปกิน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมานะคะ เผ็ด อันนี้ถ้ามีของหวานแบบว่า มาต่อท้ายแบบนี้มันก็จะดีมากๆนะคะ ต้องซื้อกลับมากินที่บ้านเพื่อจะมาทำคลิป ดูสิเพื่อนๆ โลเคชั่นที่ร้านไม่อำนวยต่อการถ่ายทำนะคะ ต้องกลับมาที่บ้าน ปกติเขาจะใส่กล่องโฟมเล็กๆนะคะ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นแก้วแบบนี้เลยก็ สะดวกเนาะ สามารถ ซื้อไป กินในรถอะไรได้ เข้มข้นหวานมันมากเลยเพื่อนๆ คือถ้าเทียบกับ รสไอติมกะทิที่วิ่งขายตามหมู่บ้านนะคะ ความเข้มข้นของถ้วยนี้ให้คะแนนเต็ม 10 แต่รสที่มาขายหน้าหมู่บ้านความเข้มข้นจะอยู่ประมาณ 6 นะคะเพื่อนๆ คิดดูนะคะ เข้มข้นหวานมันยิ่งใส่ไข่ลงไปแบบนี้ด้วยแล้วก็ ยิ่งหวานมันค่ะ ดีต่อใจมากค่ะ แล้วก็ชอบมากเลยค่ะ เผือก จริงๆเขาใส่เครื่องได้หลายอย่างนะคะ มีทั้ง ฟักทองเชื่อม สับปะรดเชื่อม ลูกชิด มะพร้าว อะไรอีกเนาะ มีหลายอย่าง แต่เราเป็นคนชอบกินเผือกนะคะนี่ เผือกอย่างนี้อร่อยนะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ เติมความหวานเข้าสู่ร่างกายอีกแล้วค่ะ คลิป 3 นาทีก็ยังกินไม่หมดถ้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานต่อก่อนนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ